นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชา หลวงพ่อสมหวัง ปราสาทนครหลวง มะอะอุ อะอุมะพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะสตะนะตะยานุภา เวนะสทาโสถีภวันตุเมอิทธิฤทธิ สิฤทธิสิทธิสิทธิชัยยะชัยยะลาภะอุตระ เรนะพุทธนิมิตตังอิติธัมมนิมิตตังอิติสังฆังนิมิตตังอิติสาธุสาธุขอหลวงพ่อสมหวังทรงสมทรงความปรารถนาสมเร็จสำเร็จขอให้มีแต่ความ สุขความสำเร็จจงมาบังเกิด ด้วยบารมีของหลวงพ่อสมหวังนี้ขอจงประทานความสำเร็จความสมหวังดังที่หวังขอ สำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุสาธุสาธุ